สองศรีสวัสดีจ้า มาค่ะเล็บเท้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง สันกุดแบบนี้ก็ต่ออย่างเดียวจ้า สวยปังอย่างเดียวค่ะพี่น้อง และในคลิปนี้นะคะพี่น้องสิแนะนำเป็นงานต่อเล็บอะคริลิกค่ะพี่น้องนี่ ก่อนอื่นไปเตรียมหน้าเล็บกันก่อนจ้า อ่ะ อันดับแรกนะคะพี่น้อง สิ่งที่เตรียมหน้าเล็บที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมขอบหนังค่ะพี่น้อง ขอบหนังที่เขาเชื่อมกับเล็บเนาะค่ะพี่น้อง ที่เขาเลื่อนออกมากับเล็บนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเตรียมหน้าเล็บเนาะ อ่ะ บ่ว่าเราสิถลกจนหนังฮอดคอ คันเตรียมหน้าเล็บบ่นี่บ่หมดก็คือร่อนง่ายค่ะพี่น้อง สำหรับเล็บเท้าแล้วสิแนะนำเป็นต่อเล็บอะคริลิก เพราะว่า อ่า เล็บอะคริลิกนี่สิแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยัง เขาสิเชื่อมกับหน้าเล็บได้ดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าเล็บด้านข้างของเล็บ เอ่อ เล็บเท้าเนี่ยค่ะสิมีช่องว่างเยอะ ดังนั้นเราสิแนะนำเป็นการต่อเล็บอะคริลิกเนาะค่ะ แล้วก็สิแข็งแรงพร้อมค่ะพี่น้อง นี่ อ่า อย่างที่ทุกคนเห็นนี่คือการเตรียมหน้าเล็บเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือสิ อ่า ก็สิต้องมีการแงะแกะแล้วก็ตัดหนังไปบ้างบางส่วนค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดเราบ่งัดออกหรือว่าบ่ตัดออกนะคะ คันเรา เอ่อ ต่ออะคริลิกกวมเข้าไปเลยนี่สิเกิดความชื้นได้ง่ายค่ะพี่น้อง เราก็สิมีการเตรียมหน้าเล็บแบบนี้ก่อนเนาะ อืม ผู้ใด ผู้ใดที่แบบว่าหน้าเล็บสั้นอยากสวยนำกันก็ทักมาเด้อจ้ะ นี่ นี่ทางนี้เล่นท่ายากเลยค่ะ เพราะว่า อ่า ทุกคนสิเคยเห็นบ่ นี่เขาเอิ้นว่าสะแลงนะคะ สะแลงใส่ที่แสะ เอ่อ งัดขอบหนังลงไว้แล้วก็หลังจากนั้นเอากรรไกรตัดหนังคีบออกค่ะพี่น้อง เอ่อ ขอบหนังลูกค้าสิได้รับ บ่ได้รับการบาดเจ็บหลายนั่นเองค่ะพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดสิอยากได้สูตรนี้ไปใช้นำกันก็จัดไปค่ะพี่น้อง อ่า หลังจากนั้นก็เช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ หรือคลีนเซอร์ก็ได้ค่ะพี่น้อง อ่า เช็ดฝุ่นเช็ดฝอยเช็ดความมันออกค่ะ หลังจากนั้นก็ไล่ความชื้นแล้วก็มา อ่า ลงไพรเมอร์ รวมไปถึงใส่ฟอร์มกันเลยจ้า นี่ ถ้าต่อเล็บเท้าเนาะค่ะ สิ เอ่อ สองสีสิต่อเป็นแบบว่าสลับนิ้วกันเนาะค่ะ เพราะว่านิ้วน้อยจับยากก็สิสลับนิ้วบัดนี้ อ่ะ อันดับแรกค่ะ สิต่อเล็บนิ้วนางก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นว่าเล็บนิ้วนางนี่มีความเอียงนะคะ แต่ว่าฟอร์มนี่เวลาเราต่อเราสิต่อแบบดัดฟอร์มให้ตรงว่าซั่นเถาะ นี่ทุกคนสิเห็นว่าลักษณะของการจัดฟอร์มคือต้องตรงออกมา อ่า หา หาเรานะ ต้องตรงออกมา ชี้ออกมาหาเราค่ะ อย่าเอียงตามเล็บลูกค้า บ่ซั้นการต่อสิ เขาก็สิเอียงตามเล็บตามกันไปอะนะ เออ ประมาณนั้นแหละ อ่ะ ด้วยความเล็บน้อยค่ะพี่น้อง บอนเดียวจบค่ะพี่น้อง นี่ บอนเดียวจบไปเลยค่ะพี่น้อง นี่สวยๆค่ะ นี่ อ่ะ ทุกคนสิเห็นว่าการลักษณะของการ เอ่อ ตัดฟอร์มเนาะ ตัดฟอร์มนี่สิตัดลักษณะเป็นลักษณะของหูแมวค่ะพี่น้อง นี่ตัดแง่งออกข้างแล้วก็เสียบจึ๊บเข้าไปเลย โชคดีที่ลูกค้าแบบไว้เล็บเท้าให้น้อยหนึ่งพอได้ตัดฟอร์มยัดฟอร์มได้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่จั่งซั้นนี่ โอ้ my god ช่างร้องไห้แล้วหนึ่งนะคะ นี่ อ่ะ วิธีการวัดก็คือลองก่อน วิธีการตัดก็คือสิกะจากระยะของเล็บนั่นเองค่ะ พอกะระยะแล้วก็ตัดปึ๊บก็มาเสียบป๊าบก็ได้ทรงแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของการตัดแบบนี้คือ อ่า สิบ่เกิดเป็นแง่งด้านข้างนั่นเองค่ะพี่น้อง สิ สิลดการเป็นแง่งด้านข้าง ซึ่งการเป็นแง่งด้านข้างสิเฮ็ดให้แบบว่าเล็บหักง่ายนั่นเองค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นต้องฟ้าวไปบีบฟอร์มให้ทันค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาง บางเทื่อการใส่ฟอร์มเป๊ะๆไว้อยู่แล้วแม่นอยู่ แต่บางเทื่อเขาแอบแบบดีดนำก้นน่ะ ดีดนำก้นก็คือแบบ อ้า ฟอร์มกาวแบบดีดนำก้นก็สิเฮ็ดให้ อ่า เล็บทรงเล็บของเราดูบานแล้วก็ดูบ่สวยงามนั่นเอง เราก็ต้องแบบกะระยะของอะคริลิกให้บีบให้ทันนั่นเองค่ะพี่น้อง อะ ถัดไปค่ะ สลับนิ้วมาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิด เอ่อ เฮ็ดนิ้วติดกันเละ เอ่อ เอ่อ นิ้วที่เราต่อเล็บไว้แล้วอาจสิเคลื่อนได้ อะ ก็ย้ายนิ้วมาค่ะพี่น้อง มาต่อเป็นเล็บนิ้วชี้กันค่ะ นี่บอนเดียวจบค่ะพี่น้อง แน่นอน พู่กันที่เราใช้นะคะ เป็นพู่กันอะคริลิกของสองสอย สองสี V.I.P Nails เนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันดับแรกวัดฟอร์มก่อน หลังจากนั้นตัดแง่งออกข้างค่ะแบบนี้ และหลังจากนั้นก็นี่จัดไป ลงล็อกป๊าบเลยจ้ะ อ่ะ สำหรับการต่อเล็บเนาะค่ะ สำหรับเล็บเท้านิ้ว นิ้วที่ยากที่สุดคือนิ้วโป้งค่ะพี่น้อง ทุกคนสิมีปัญหาเนื่องจากว่าเนื้อข้างเล็บของเขาน่ะหลายค่ะพี่น้อง พอเนื้อข้างเล็บของเขาหลายนี่ การที่เราสิแบบว่าใส่แล้วอะคริลิกเขาสิไหลทับหนังเนี่ยค่ะ เป็นปัญหาสำคัญค่ะ คือคันสมมุติว่าเรา เอ่อ เฮ็ดอะคริลิกทับหนังแล้วเราจัดการบ่หมด เคลียร์ไม่หมด สิเฮ็ดให้เกิดความชื้นได้ง่ายนั่นเองค่ะ นั่นคือปัญหา ดังนั้นแล้วช่างค่ะ จำเป็นจะต้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีการเนาะ หรือบางเที่ยลูกค้าเองจำเป็นจะต้องเลือกช่างที่ อ่า มีความชำนาญเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า เล็บลูก เล็บเท้าเนี่ย เราคือแบบ เอาเว้าตรงตรงว่าเราสิดูแลได้ยากกว่าเล็บมืออะค่ะ สิเกิดความชื้นได้ง่ายนั่นเองค่ะพี่น้อง นี่อีกทริกเล็กเล็กน้อยน้อยสำหรับช่างนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สองสีสิใช้ เอ่อ ที่แซะเนี่ยค่ะ มา มากรีดด้านข้างเพื่อบ่ให้อะคริลิกเนี่ยค่ะทับหนัง อ่า สิเก็บไปใช้นำกันก็ได้ค่ะ อาจสิเห็นในทุกๆคลิป หลายหลายคลิปที่แบบว่าเอามาแชร์กันเนาะค่ะ ก็คือเนี่ยเวลาเราต่อเขาสิไหลทับแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสิปล่อยแบบนี้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาสิเอิ้นว่าทับหนังนั่นเองค่ะพี่น้อง อือ ซึ่งปกติแล้วของการต่อเล็บอะคริลิกเนี่ยค่ะ สำหรับเล็บเท้าเนาะ เล็บเท้ายาวช้า บางเทื่อลูกค้าบาง บางคนประมาณเดือนหนึ่ง เดือนครึ่ง หรือบางเทื่อเกือบสองเดือนค่ะ มาเติมโคนกันเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ดังนั้นแล้วนี่การที่แบบว่าถ้าเราแบบสร้างความชื้นของเขาไว้หลายแบบทับหนังไว้จั่งซี้ บางเทื่อเล็บของเขาบ่ทันได้เคลื่อน แต่เขาเด้งหรือเขาอ้าหรือเขาง้างไว้ข้างข้างแล้วอะ กลายเป็นว่าเกิดความชื้น กลายเป็นเชื้อราได้ นั่นคือสิ่งที่อันตรายค่ะ ดังนั้นแล้วนี่ เรา เราก็ต้อง อ่า จัดการเขา เอาเขาให้อยู่นั่นเองค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่าอย่างที่ว่าก็คือว่าแนะนำว่าหนึ่งเดือนเติมหนึ่งครั้ง น้ำยาทุก ทุกชนิดเนาะ บ่ว่าสิเป็นการต่อหรือการทานะคะ เขาสิมีการเสื่อมสภาพค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็สิเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว นั่นหมายความว่าเขาก็อาจสิกะเทาะด้วยการเสื่อมสภาพของผลิตภัณฑ์นำ นอกจากฝีมือนั่นเองค่ะพี่น้อง ดังนั้นเดือนหนึ่งหรืออาจสิมาก มากกว่าอาจจะเป็นประมาณเดือนครึ่งก็พอได้อยู่ค่ะ ฟ้าวมาดูแลรักษานำกันค่ะพี่น้อง นี่ การที่ต่อเล็บแบบอะคริลิกแบบนี้เนาะค่ะ สิเฮ็ดให้แบบว่าบางคนเป็นเล็บขบ ลูกค้าท่านนี้ก็สิมีแบบเนื้อขบหนังขบอยู่คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าสองศรีจัดการให้เรียบแล้ว เรียบร้อยแล้วบ่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าอยากสิเว้าให้ฟังว่าการที่แบบว่าเราเฮ็ดให้อะคริลิกแบบตึงโครงสร้างข้างไว้ สิเฮ็ดให้แบบว่าเขากดเอาเนื้อข้างข้างบ่ให้หุบ บ่ให้มาบีบว่าซั่นเถาะ สิเฮ็ดให้เล็บลูกค้านี่ลดเรื่องของการปวดข้างเล็บ หรือเล็บขบ หรือหนังขบได้จั่งซี้ค่ะ ในระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนั้น แล้วสิเฮ็ดให้เล็บลูกค้าก็สิประคองหน้าเล็บออกมาได้ยาวตรงค่ะพี่น้อง อ่ะ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องสองศรีก็สิไปตะไบทรงเล็บเนาะค่ะ สิใช้เครื่องเจียในการตะไบค่ะ เพราะว่าเนื้อเล็บ เอ่อ เล็บเท้าเนี่ยค่ะ เป็นเนื้อที่เนื้อหลายเนาะ การใช้ตะไบโดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ อาจจะเฮ็ดให้เกิดการบาดเจ็บได้ เราก็ลดเรื่องของ อ่า การทำงานใช้เครื่องเจีย แล้วก็ใช้ตะไบให้น้อยในการปรับทรงนั่นเองค่ะพี่น้อง อ่า ทรงก็สิสวยแล้วก็บ่ค่อยบาดเจ็บเท่าไร อ่ะ ทีนี้อยากสิบอกว่าเรื่อง เรื่องของการตะไบเนาะ บางเทื่อค่ะ ช่างที่เราแบบว่า เอ่อ ชำนาญมาแล้วหรือเข้าใจสเต็ปของการตะไบแล้วค่ะ การใช้เครื่องเจียก็เป็นอิหยังที่ดี เพราะว่าเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเราสิตะไบให้เลอะเคิร์ฟประมาณใด รูปทรงต้องสวยประมาณใดจั่งซี้ เราใช้เครื่องเจียเพื่อความรวดเร็วได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ ขายของอีกผู้ใดอยากเรียนนำกัน อยากได้สเต็ปนี้ก็มาเรียนนำกันได้ค่ะพี่น้อง งาน งานตะไบก็มีสเต็ปค่ะ รูปทรง บางเทื่อต่อบ่สวยแต่ตะไบสวยค่ะพี่น้อง นี่เราต้องจบงานให้สวยนะ อ่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง พอเราแบบว่าตะไบรูปทรงเรียบร้อยแล้ว เจียโคนบ่ให้อะคริลิกทับหนังแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิมีแงบหนังให้พร้อมค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องสวยจบเพอร์เฟกต์ก่อนออกจากร้านค่ะพี่น้อง เนี่ย อ่ะ ต้องมีแงบหนังให้พร้อมค่ะ บ่ได้นี่ รวมไปถึงเช็กว่าอะคริลิกบ่ทับหนังนั่นเองค่ะพี่น้อง นี่ ละเอียดค่ะ ละเอียด งานละเอียด <laughs> ค่ะพี่น้อง โอเค หลังจากนั้นยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าอะคริลิกเขายังแบบว่ามีความเป็นคลื่นอยู่ ยังบ่ทัน เอ่อ เรียบเนียนดี ยังมีความทับหนังอยู่นี่ ทุกคนสิเห็นว่า เห็นบ่ เห็นข้างเล็บบ่คะ สองสีนี่สิต่อเป็นแบบว่าเส้นตรงนะ ตรงโครงสร้างนะ เห็นไหม บ่เป็นแหง่งเด้อค่ะ บ่เป็นแหง่ง นี่ ตรงสวย เราสิพยายามเฮ็ดให้ อ่า หนึ่ง นอกจากจะสมจริงแล้ว ดูธรรมชาติแล้ว อ่า ข้างเล็บก็สิบ่เป็นแง่งพร้อมค่ะ นี่ อ่า สวยแบบนี้ค่ะทุกคน จากหน้าตาก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นกันค่ะ นี่ ปังสวยเนรมิตสวยในพริบตาค่ะพี่น้อง นี่ดูธรรมชาติบ่คะ ใส่รองเท้าสวยๆอวดๆได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ ลูกค้าบอกว่าพี่หนูอยากได้ทรงเหลี่ยมตรง ตรงแบบสายฝอค่ะ ตรงแบบสายฝอมาดามมากค่ะ นี่ มาดามบ่พอค่ะพี่น้อง มาทาสีเฟรนช์ปลายพร้อมค่ะพี่น้อง อ่า ในคลิปนี้สิเป็นทา เอ่อ ขาวนมค่ะพี่น้อง บ่ได้ทาสีสุขภาพดีเดะค่ะ เพราะว่าเราต้องการความเป็นแบบฝรั่งสายฝอนะคะ นี่ อายไลเนอร์ ใช้ไลเนอร์ในการเฮ็ดปลายขาวเลยค่ะ เทคนิคก็คือวาดให้เส้นตรงแบบนี้ค่ะ นี่เส้นตรงแบบนี้ทุกนิ้วค่ะพี่น้อง นี่ทุกนิ้วแล้วทุกนิ้วเขาสิมีขนาดความกว้างของเส้นที่ใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นเราค่อยมาวาดด้านข้างค่ะ นี่โค้งแบบเนี้ยเข้าไป อ่า ทุกคน อ่า เป็นง่ายบ่ง่ายบ่ เออ ผู้ใดที่มาแบบมาเบิ่งคลิปนำกันแล้วก็เก็บเทคนิคนำกันก็น่าจะรู้สึกว่าง่ายขึ้นนะ นี่ขีดเส้นตรงปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็ อ่า วาดด้านข้างเนี่ยค่ะ วาดด้านข้างแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบเฟรนช์แบบสายฝอแบบเป๊ะค่ะ ด้วยความเป็นสีเจลเราสามารถเกลี่ยได้ค่ะพี่น้อง อ่ะ ทีนี้หลังจากนั้นนี่เราก็ทาประมาณสองรอบค่ะสำหรับสีขาว แล้วทาท็อปจบปังแบบนี้จ้า นี่ จากหน้าตาที่แบบว่าทุกคนสิเห็นสั้นเนาะ แล้วตอนนี้คือแบบสวยปังมาก สวย ช่างยังกรี๊ดเลยจ้าว่าอยากได้แบบนี้ เพอร์เฟกต์มาก ใส่รองเท้าอวดๆได้เลยจ้า ผู้ใดอยากสวยนำกันนะคะก็ทักมาได้ค่ะพี่น้อง อ่า ผู้ใดอยากเรียนนำกันก็ทักมาได้คือกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ